สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราในรายการใหม่นะคะ ชวนคุยกับนักคิด วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจ แล้วเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของเราชาวมอและก็คนในพื้นที่เรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะในภาคใต้ค่ะ แต่ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องใช้ไฟเอาพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็จะพูดถึงเรื่องพลังงานสะอาดพลังงานบริสุทธิ์ แต่วันนี้ที่นี่ที่ทอยอยู่ตรงนี้ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่รู้จักเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีที่สำคัญไม่เพียงแต่รู้จัก แต่ผลิตอะไรบางอย่างให้เราได้น่าตื่นเต้นด้วย ตอนนี้เชิญทุกท่านเลยนะคะ พบกับดรมนตรีเลื่องชวนนท์ค่ะ จากบัณฑิตวิทยาลัยสหวิทยาการระบบพลังงานมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เรามานั่งในห้องแลบอาจารย์เลยที่นี่
ครับ
อ่าพลังงานเมื่อกี้น้องทอยพูดไปบ้างแล้วเล็กน้อยแต่ว่าต้องถามอาจารย์แหละว่าจริงๆแล้วทำไมอาจารย์ถึง ชอบทำเรื่องพลังงานอ่ะ
อ่า ที่จริงโดยพื้นฐานแล้วผมผมจบปริญญาเอกมากับด้าน พลังงานนะครับ ชื่อ เอ่อ พี เอช ดี ทางด้าน Energy Study นะครับ ทำเกี่ยวกับไฮโดรเจน นะครับ แต่อยู่ๆมาทำกังหันลมได้ไงนะฮะที่จริง background ผมเป็นวิศวกรรมไฟฟ้ากำลังนะครับ แล้วก็สอนวิชาหลักก็คือ conversion energy เกี่ยวกับมอเตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้า generator นะครับ แล้วก็ไปเรียนด้าน ด้านไฮโดรเจนกลับมานะครับ แต่ว่าในใจก็ยังฝังลึกอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้านกังหันลม นะครับมอ อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ กังหันลมสำคัญแน่ๆ เพราะว่ากังหันลม ก็เกิดขึ้นมากที่หัวไทรที่ ที่ระโนดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราอยากพัฒนาด้านด้านพลังงานให้มากขึ้น เนื่องจากว่าเป็น ประเด็นหลักของโลกเลย เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ประเทศก็กำลังจะใช้พลังงานสะอาด กันหมดแล้วนะครับ เราจะใช้พลังงานฟอสซิลพลังงานน้ำมันให้น้อยลง กังหันลมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดหลัก ๆ นะครับ ชนิดแรกเรียกว่ากังหันลมแนวแกนนอน ชนิดที่สองเรียกว่ากังหันลมแนวแกนตั้ง
วิธีการหลักการมันเหมือนกันไหมคะไอ้สองอย่างเนี่ยแกนนอนแกนตั้ง
การหมุนและกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่า accessory หรือส่วนประกอบไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ เขาจะรับลมแค่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เป็นแนวแกนนอนนึกถึงนะครับ คือไม่มีทางที่ลมจะวิ่งเข้ามา สามร้อยหกสิบ องศา
ก็คือหน้าเขาไม่ตั้งรับกับลมน่ะนะ
อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพจะลดลงครึ่งหนึ่ง แต่มันจะไปลดอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่าง ที่ผมทำ advance กว่าก็คือเราสามารถลด starting torque อ่าก็คือการสตาร์ตตัวครั้งแรกนะครับของเราเนี่ยออกแบบให้มันสามารถสตาร์ตตัวครั้งแรกที่ความเร็วลมสองเมตร per sec สองเมตรต่อวินาทีอ่า
วินาทีเก็บพลังงานได้ใช้พลังงานทดแทนได้เก็บไว้ตรงไหนอาจารย์พอเราเห็นเห็นรูปแบบเครื่องเนี่ยมันดู
ใช่ อ่า
slender มากเลย <laughs> ผอมบาง มันรับพลังงานมาแล้วมันไปเก็บไว้ตรงไหนอะคะ
อ่าการรับพลังงานเอาไปจ่ายเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับปัจจุบันเนี่ยก้าวไกลมาก เทคโนโลยีก็คือเขาเขาเรียกว่า grid tie inverter พอกังหันลมเราผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับเขาจะต่อไปที่ grid tie grid tie inverter เนี่ยจะ sync sync ก็คือร่วมกับการไฟจากการไฟฟ้าซึ่งทุกคนก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้าใช่ไหมครับ ก็จะเชื่อมต่อเข้าไปอย่างเช่นว่าเราใช้ไฟอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กังหันลมเราผลิตได้ห้าสิบ ตัว grid tie จะดึงอีกห้าสิบมาจากการไฟฟ้า แล้วก็จ่ายให้กับบ้านเรือน สังเกตว่าเราจ่ายไฟแค่ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ลมความมีเสถียรภาพทางพลังงานสะอาดหรือการจะมีการมีเสถียรภาพทางพลังงานก็จะ ดีขึ้น
อ่าอาจารย์ทำไมเขาเรียกพลังงานสะอาดอะ
ถูกไหมครับ พลังงานสะอาดคือพลังงานที่ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศของโลกเพราะงั้นพลังงานลมพลังงานแสงเนี่ย มันจะไม่มีขั้นตอนในการผลิตการได้ไฟมาเราไม่มีการเผาไหม้หรือการได้แก๊สที่ไปทำลาย ชั้นโอโซนหรือว่าไปทำให้ เขาเรียกว่าทรัพยากรของธรรมชาติ
ค่ะ
สูญเสียไป
ตอนนี้เนี่ยเรารู้จักกังหันลมแบบที่อาจารย์พูดแล้วแต่ในภาพเนี่ยแอบเห็นเลยเขียวๆก็ไม่รู้อาจารย์แอบเกริ่นนิดนึงได้ไหมอะคะ
อ่าครับตัวตัวตัวนี้นะครับก็เป็นเป็นโมเดลใหม่นะครับ ของของของ อี แก ที เนี่ยเป็นสัญญาว่าจะต้องกลายเป็นสมบัติของ อี แก ที ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังวิจัยตัวใหม่ก็เป็นตัวสังเกตว่ามันคล้ายๆกับใบ ลูกลูก ของยางนานะครับซึ่งที่จริงแล้วเราใช้ยางนามาเป็นตัวโมเดลนะครับตัวอะไรที่ธรรมชาติออกแบบเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันออกแบบมานับล้านล้านปีเนี่ย มันจะซ่อนเทคโนโลยีอยู่ข้างในนะครับ
สุดท้ายนี้อาจารย์ขาหลายคนเนี่ยก็เป็นนักคิดนี่แหละแต่คิดแล้วไม่ได้ลงมือทำสักทีอยากคิดอยากลงมือทำอยากเก่งเหมือนอาจารย์บ้างอะอาจารย์มีคำแนะนำให้หน่อยไหมคะ
อ่า จริงผมบอกตัวก่อนผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ <laughs> คือวิธีคิดของผมก็คือผมไม่อยากจะทำแล้วไปเหมือนใคร ที่จริงผมก็อ่านพวกสตีฟจ็อบส์พวก อ่านหนังสือมาเยอะเหมือนกันนะครับพวกเซอร์อเล็กซ์ฟูกุสันอะไรพวกนี้นะฮะเพื่อจะนำทางในแนวความคิด คือลองคิดดูถ้าเกิดวันนี้ผมยังวิจัยแล้วทำเหมือน เหมือนที่ระโนด ทำเหมือนที่หัวไทร ก็ไม่มีใครมาว้าว ถูกไหมเพราะว่าอ้าวมันก็เหมือนที่เขาทำอยู่แล้วทำไมไม่ ไม่ไม่ไม่แตกต่างใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วย คือทำเหมือนเดิมมันก็แก้ปัญหาเหมือนเดิมเราก็เจออยู่เรื่องเดิมๆแต่ถ้าเราคิดแก้ปัญหาด้วยวิธีใหม่คุณก็จะเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมา
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแรงบันดาลใจด้วย
ครับผม
แล้วก็นวัตกรรมที่เราเห็นในวันนี้ เรียกได้ว่าหลายคนหลังจากนี้ถ้าได้เห็นสิ่งเหล่านี้
ได้เห็นแน่ๆ
จะคิดถึงหน้าอาจารย์มนตรีเรื่องชวนนท์ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รายการของเรานั้นนะคะ ชวนกันคุยกับนักคิดแบบนี้ค่ะ เราแนะนำแล้วก็เรียกว่าสนับสนุนคนที่คิดต่างแต่คิดอย่างสร้างสรรค์
ใช่
ต่อไปจะเจอกับนักคิดคนไหนคอยติดตามชมให้ดีนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ